สิ่งที่ผู้หญิงกำลังมองหาในตัวของผู้ชาย มันมีอะไรบ้าง และถ้าเกิดคุณผู้ชายมีระวังผู้หญิงเพ่งเล็งนะครับ 1. จำวันเกิดได้ คุณผู้หญิงมักจะชอบคนที่จำวันสำคัญของตัวเองได้ คุณนั้นใส่ใจกับตัวของเธอ เพราะผู้หญิงเขาชอบคนใส่ใจงั้นผมขอใส่มีดในตัวของคุณแทนละกันนะครับโอ้และผู้หญิงเขาชอบคนที่ทำอาหารเป็นเพราะมันดูมีเสน่ห์และมันจะดีมากแค่ไหน ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอได้กินฝีมือของแฟนของเธอในอนาคตเนื้อนี่อร่อยนะครับลองกินดูสิโอ้ยข้อนี้นี่ rare item เลยนะรักครอบครัว ใครๆก็ชอบคนรักครอบครัว เขาจะไม่มีทางปล่อยให้ตัวคุณต้องลำบาก และเขาจะตามหาคุณ ตามหาคุณจนเจอ เพราะเขาน่ะรักคุณโยโย่ เจอติงแล้วนะ นี่รอยยิ้มแห่งครอบครัว และผู้หญิงก็ชอบคนที่วิ่งไล่ตามความฝัน เพราะมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ คุณเปรียบเสมือนแสงสว่างในชีวิต ที่เธออยากจะเป็นแบบคุณ อันนี้นี่ไม่ใช่วิ่งไล่ตามความฝันนะ อันนี้แม่งอยู่ในฝันเลย และคนวิ่งเนี่ยไม่น่าใช่มันนะ น่าจะเป็นมึง และก็อีก2ข้อที่เหลือก็คือความสุขุมและก็ความสะอาดนะฮะ ผู้หญิงก็ชอบคนแบบนี้มาก สุขุมและเยือกเย็นเนี่ยมันทำให้มีความลึกลับนะฮะ มันน่าดึงดูดทำให้น่าค้นหา ใครที่มี1 ใน 6ข้อนี้นะฮะ จงระวังไว้เลย ผู้หญิงกำลังจะล่าคุณหรือไม่มึงก็กำลังจะไปล่าเธอ โปรฉันดูพี่จบภายใน3 วันเลยนะเว้ยเฮ้งั้นช่วยตอบมาหน่อยว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใคร ง่ายมากรูฟี่ไง คุณทำการบล็อกเอ็นดิวเขาจะไม่สามารถตอบคุณได้อีกต่อไปไฟดูจบไม่จริงนี่หว่า